ดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูโบอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูโบจะมาอธิบายนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ DLTV ชั้นป .ห้า นะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสิบ นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาผลคูณของจำนวนนับนะคะ แล้วก็เศษส่วนนะคะ เรามาลองทำนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เขาให้ ห้า คูณเศษห้าส่วนเจ็ดนะคะ การทำเรื่องการคูณการหารเศษส่วนเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องทำส่วนให้เท่ากันแล้วนะคะ ในเรื่องส่วนที่เท่ากันน่ะ จะใช้ในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนเท่านั้นนะคะ ส่วนการหาผลคูณเนี่ยง่ายมากๆนะคะ โดยการนำจำนวนนับนะคะ คูณเศษนะคะ แล้วส่วนด้วยส่วนได้เลยนะคะ ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า นะคะ ส่วนด้วย เจ็ด จะเห็นได้ว่ายังเป็นเศษส่วนเกินนะคะ ดังนั้นเราก็จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือเป็นจำนวนคละนะคะ เราก็นำส่วนนะคะมาหารเศษนะคะะใช้วิธีการตั้งหารยาวเลยนะคะ หารด้วยเจ็ดนะคะ เจ็ดอะไรใกล้เคียง ยี่สิบห้า นะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ ห้าลบหนึ่งเหลือสี่นะคะ ดังนั้นนะคะ การทำจำนวนคละนะคะ ก็คือจำนวนเต็ม ตามด้วยเศษนะคะ แล้วก็ส่วนนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้นะคะจำนวนเต็มก็คือ สาม นะคะ เศษก็คือเหลือเท่าไหร่คะ สี่ ส่วนเจ็ดนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือจำนวนเต็ม สาม เศษ สี่ ส่วน เจ็ด นะคะ ข้อที่สองค่ะ สิบสอง คูณเศษ สี่ ส่วนสาม นะคะ ก็ตั้งด้วย สิบสอง คูณ สี่ ส่วนสาม สิบสอง คูณ สี่ ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบแปด นะคะ ส่วนด้วย สาม นะคะ อ่า สามหาร สี่สิบแปด นะคะ นักเรียนก็ตั้งหารเลยนะคะ สาม หนึ่ง สาม นะคะ ทดหนึ่งลงมานะคะ ชักแปดลงมา สาม หกสิบแปด นะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ลงตัวเลยใช่ไหมคะ ก็ตอบเป็น สิบหก นะคะ ข้อต่อไปข้อที่สามนะคะจำนวนเต็มอ่ะสิบคูณเศษเจ็ดส่วนเก้าก็เหมือนเดิมนะคะแล้วก็จำนวนนับนะคะคูณเจ็ดส่วนด้วยเก้า สิบคูณเจ็ดได้เจ็ดสิบส่วนด้วยเก้านะคะเรียนก็ตั้งหารยาวเหมือนเดิมนะคะได้เก้า เก้าหารเจ็ดได้ไหมคะไม่ได้ใส่ศูนย์นะคะเก้าอะไรได้ใกล้เคียงกับเจ็ดสิบนะคะ เก้า เจ็ด หกสิบสามนะคะศูนย์ลบอ่ายืมมานะคะเป็นเจ็ดนะคะเหลือศูนย์ดังนั้นนะคะข้อนี้คือ เป็นอะไรคะจำนวนเต็ม เจ็ดนะคะเศษ เจ็ดส่วนเก้านะคะ ข้อต่อไปค่ะข้อที่สี่นะคะสิบห้าคูณเศษแปดส่วนสิบสองนะคะนักเรียนก็ ตั้งเลยนะคะ สิบห้าคูณแปดได้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ส่วนด้วย สิบสองนะคะเวลาเจออย่างนี้เนี่ยสิบนักเรียนก็สามารถที่ใช้วิธีการตัดเลขได้นะคะส่วนสิบสองนะคะข้างบนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะก็เป็น สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสองเหลืออะไรคะเหลือศูนย์ นะแต่ถ้าใครยังไม่ถนัดเราก็ใช้วิธีการหารยาวก่อนนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้นะคะก็คือ สิบนะคะ อืม ดูข้อต่อไปกันนะคะข้อนี้นะคะข้อที่ห้า สิบแปดคูณเศษสิบเอ็ดส่วนสิบหกนะคะเรียนก็ตั้งสิบแปดคูณสิบเอ็ดส่วนด้วยสิบหกนะคะ สิบแปดคูณสิบเอ็ดได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะคะส่วนด้วยสิบหก นะคะจากนั้นเนี่ยก็เอาส่วนไปหารเศษนะคะแต่ บางทีเราก็ท่องแม่สิบหกยังไม่ได้เนาะนะคะเราก็ต้องใช้วิธีการตัดทอนดูนะคะ สิบหกนี้นะคะให้เอา สิบหกกับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนักเรียนคิดว่าลงท้ายด้วยเลขคู่อย่างนี้แม่อะไรที่เบสิกง่ายสุดที่นักเรียนจะสามารถหารได้คะ แม่สองนะคะดังนั้นเราก็หารด้วยแม่สองนะคะทั้งเศษแล้วก็ส่วนนะคะ อ่ะ โบก็จะอ่ะแม่สอง สองอะไรได้สิบ สิบหกคะ สอง แปด สิบหก นะคะ อ่ะจากนั้นสองอะไรได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะถ้ายังไม่มั่นใจก็เราก็ตั้งหารยาวได้นะคะหารที่สอง สองหารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์ สองหารอะไรได้ใกล้เคียงสิบเก้าคะ สอง เก้าสิบแปดนะคะลบมาเก้าลบแปดเหลือหนึ่ง นะคะชักแปดลงมาสอง เก้าสิบแปดดังนั้นอันนี้ก็เป็นเก้าสิบเก้านะคะ จากนั้นมาพอเริ่มใกล้เคียงแล้วเราใช้แม่แปดในการหารได้นะคะ อ่ามาดู แล้วก็ ตั้งเลยนะคะ แปด หารอะไรใกล้เคียงได้เก้าคะ แปด หนึ่ง แปด นะคะ ลบมา แปด อะไรได้ใกล้เคียงสิบเก้าคะ แปด สอง สิบหก นะคะ เก้า ลบหก เหลือ สาม นะคะ ดังนั้นนะคะ คำตอบข้อนี้เราได้จำนวนเต็มนะคะ ก็คือ เท่าไหร่คะ สิบสอง นะคะ เศษ สาม ส่วน เท่าไหร่คะ แปด นะคะ คำตอบข้อนี้คือจำนวนเต็ม สิบสอง เศษ สาม ส่วน แปด นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ยี่สิบ คูณเศษ สอง ส่วน สาม นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ตั้ง ยี่สิบ คูณ สอง ส่วน สาม ยี่สิบ คูณ สอง ได้เท่าไหร่คะ สี่สิบ ส่วนด้วย สาม จากนั้นเราก็ หารเลยนะคะ สาม หาร สี่ นะคะ ก็เป็น สาม หนึ่ง สาม สี่ ลบ สาม เหลือ หนึ่ง สาม อะไรคะ ได้ใกล้เคียง สิบ สาม สาม เก้า นะคะ อ่า ดังนั้นข้อนี้คะ ได้อะไรคะ จำนวนเต็ม สิบสาม เอาโอ้ นะคะ จำนวนเต็ม สิบสาม เศษ หนึ่ง ส่วน สาม นะคะ อ่า ได้คำตอบแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมีในแบบฝึกหัดต่อไปก็ยังเป็นเรื่องการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะ ไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ